สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในแบบวิดีโอค่ะ ซึ่งวันนี้ออนจะมาสาธิตวิธีการแต่งหน้าในลุคของงานผิวคิ้วปังด้วยเครื่องสำอางทั้งหมด 5 ชิ้นนั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าลุคนี้เราก็จะเน้นหน้าที่แบบดู clean clean ดูแบบผิวดี ผิวเนียน ผิวใส ผิวเกาหลี ดูแบบออร่านะคะ แต่เรามีความคิ้วปังในตัวนะคะ และแน่นอนนะคะว่างานผิวจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าไม่มีนี่เลยค่ะ Coco Blanc Aura Foundation Stick นะคะ เพราะตัวนี้เขาเป็น 3 in 1 นะคะ ก็คือ 1 เป็นรองพื้น 2 เป็นคอนซีลเลอร์ และ 3 เป็นกันแดดที่มีค่ากันแดดสูงถึง SPF 50 PA บวกๆค่ะ และตัวนี้นะคะเขา made in Korea นะคะ ดังนั้นสาวๆที่แบบชอบใส่เกาแบบว่างานผิวงานดีงานแบบเนียนนะคะ น่าจะถูกใจกันค่ะ ยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
เปิดออกมาด้านรองพื้นนะคะ ก็จะเห็นวงแหวนสีขาวค่ะทำหน้าที่เป็น primer เพิ่มความฉ่ำแล้วก็ความเงาให้กับผิวของเราค่ะ ส่วนด้านนอกเป็นเนื้อรองพื้นนะคะ ตัวนี้จะช่วยการปกปิดระดับกลางถึงระดับแน่นเลย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นหัวแปรงค่ะ ใช้เกลี่ยรองพื้นให้เรียบเนียน ใช้ง่ายมากนะคะ คือสามารถเกลี่ยเข้าตามมุมต่างๆของใบหน้าได้ครบ ขนแปรงนิ่มไม่บาดหน้าค่ะ เฉดสีจะมีด้วยกัน2เฉดสีนะคะ ก็คือเบอร์ 21 และเบอร์ 23 ค่ะเริ่มแรกนะคะ เราก็จะมาเขียนหน้าเป็นรูปหนวดแมวกันแบบนี้ค่ะ โดยออนใช้ Coco Blanc Aura Foundation Stick นะคะ ซึ่งหลังจากนั้นนะจะค่อยๆใช้แปรงเกลี่ยรองพื้นให้เรียบเนียนไปกับผิวหน้าค่ะ ค่อยๆเก็บรายละเอียดตามข้างปีกจมูก รอบตา ร่องแก้ม เพื่อให้ได้งานผิวที่สวยเป๊ะค่ะและแน่นอนว่าตัวนี้เป็นคอนซีลเลอร์ได้ด้วยนะคะ ดังนั้นออนเอามาเป็นคอนซีลเลอร์เก็บแพนด้าใต้ตาของออนเลยค่ะ ปาดไปใต้ตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้แปรงเกลี่ยจนเนียนค่ะวันนี้ออนเลือกใช้ Palette Lips and Cheeks นะคะ ในการแต่งตาค่ะ โดยออนจะใช้สีชมพูนะ ค่อยๆแตะไปบนเปลือกตาให้ได้เปลือกตาที่ดูชมพูระเรื่อระเรื่อค่ะหลังจากนั้นนะคะ ใช้สีชมพูนะคะ ค่อยๆแตะไปบนพวงแก้มของเรานะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยให้ทั่วค่ะ วิธีนี้แก้มของเราจะดูระเรื่อแล้วก็สุขภาพดีมากๆค่ะเนื่องจากเป็นคนติดแป้งนะคะ ดังนั้นขอตบแป้งเบาๆให้ทั่วหน้าค่ะ วิธีนี้นะยังช่วยเซตให้เครื่องสำอางอยู่ทนนานมากขึ้นอีกด้วยค่ะด้วยความที่เราเน้นคิ้วปังในวันนี้นะคะ ดังนั้นวันนี้ออนจะเขียนคิ้วที่หนาและดูเข้มขึ้นมากว่าปกติเล็กน้อยค่ะ เติมเสน่ห์ให้ดวงตาเบาๆด้วยการปัดมาสคาร่านะคะ โดยวันนี้ออนจะเลือกปัดมาสคาร่าทั้งขนตาบนและขนตาล่างค่ะ เพื่อให้ขนตาดูฟู ดูฟุ้ง และตาหวานค่ะ ปิดท้ายไปด้วยการทาลิปโทนชมพูนะคะ เพื่อให้ปากของเราดูน่าจุ๊บจุบุสุดๆค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับลุคงานผิวคิ้วปังด้วยเครื่องสำอางเพียง 5 ชิ้นค่ะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันกับลุคนี้นะคะ และเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ